สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
ถูจานอยู่
ถูจานอยู่
จานแล้ว
จานอะไรคะ
จ้า
วันนี้ทำเมนูอะไรอ่ะ
เอาเมนูอะไรข้าวผัดหรือส้มตำ
เอาส้มตำ
ค่ะจะจัดมาให้นะคะ ส้มตำเดี๋ยวไปเอาเครื่องปรุงก่อนนะ
เอาเครื่องปรุงอยู่นั่นเหรอ
แต่
เอาทำไมแม่ครัวปากห้อยไปแล้วอะ เอาตำส้มตำทำไมหลุดออกมาแล้วนะ อันนั้นครกเหรอ ส้มตำอะไรนี่
ส้มตำปูปลาร้าค่ะ
อ้าวโชว์ตูดเฉยเลย
หมดค่ะ
ตำปูปลาร้าสูตรอะไรอ่ะ สูตรใครอ่ะ สูตรน้องอะไรอ่ะ
ส้มตำ
ส้มตำปลาร้า
ใช่ แต่กด ติ๊ดติ๊ด ให้ ก็ได้แล้ว
อะไรนะ
ไมโครเวฟ
ไหนไมโครเวฟอ่ะ
นี่
เอามาให้ดูหน่อย อันนี้ไมโครเวฟเหรอ
ใช่อยู่ข้างล่าง
เอาไว้ทำอะไรไมโครเวฟไหม เอาไมโครเวฟเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ส้มตำเสร็จแล้วค่ะเอาเลย
อ้ามกินมาแล้ว
จะล้างจานก่อน
ไหนน้ำล้างจานนะไม่มีเลยน้ำ
นี่
ไหนอ่ะเอามาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ก็
โอ้นี่ที่ล้างจาน
ใช่
แล้วไหนไมโครเวฟอ่ะ
ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง
ไหนมาโชว์หน่อยไมโครเวฟ เอาแม่ครัวชื่ออะไรคะ
กินไม่ได้รับปาก อัน
แม่ครัวชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อมาตา แม่ครัวอายุกี่ขวบแล้วครับ 5 ขวบ 6 ขวบ แม่ครัวอยู่อนุบาลไหนครับ
ไม่ใช่ค่ะ เติบโตแล้วแล้วก็มาทำงานที่นี่
อ๋อ อ๋อที่ก็จ้างวันละเท่าไหร่อ่ะ
ก็ทำงาน
จ้างก็จ้างวันเท่าไหร่อ่ะ
50,000
วัน50,000เลย โอ้ น้าจับทำมั่งได้เหรอ
ฮะ
ทำมั่งได้เหรอ ใครจ้างอ่ะใครจ้างใครจ้าง
แม่ครัวจัด
แม่ครัวชื่ออะไรอ่ะ
แล้วจะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เอาเมนูอะไรดีคะข้าวผัดอร่อยนะคะเอาเมนูอะไร
เอาข้าวผัด
เอาข้าวผัด ข้าวผัดนี่เหรอคะเอาผัดเหรอคะ นี่ข้าวผัดนะคะ
ครับเอาข้าวผัด
เดี๋ยว
แม่ครัวเร็วๆหิวนี่หิวหิว
ได้เลย
หิวนี่หิวหิวโอ้ยหิว
ไม่ จะ รอก่อนนะคะ
โอ้ยหิวโอ้ยหิวหิว หิว เอานั่นฉีกอะไรนั่นอะไรใส่อะไรไปอะ
ใส่
ใส่อะไรไป
มันเปิดได้ด้วยดูนะ ดูใกล้ๆ
ไหนนั่นเอามาโชว์มาโชว์ อ่าเปิดได้ด้วย
แล้วก็ทำแล้วก็ทำแล้วก็ทำ
แม่ครัวอาบน้ำยัง
ยังไม่ได้อาบเลยค่ะ
อ๋อไม่อาบดิเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วจับคลิปจับคลิป จับคลิป จับคลิปเลย สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย <laughs>